รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The City Hatchback for whatever moves me สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับเรายังคงพูดถึงเรื่องราวของธุรกิจของคนไทยในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเจอโควิดนวัตกรรมและที่สำคัญคนพูดถึงเยอะครับว่าหลังจากโควิดจบแล้วจะเป็นอย่างไรหนึ่งในอุตสาหกรรมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องไม้เครื่องเรือนหรือเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับไม้แต่มีดีไซน์ที่กลับเข้ามาและถ้าเราจะพูดถึงชื่อชื่อหนึ่งดีสวัสดิ์ผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนรู้จักกันดีนะครับวันนี้เราจะดูครับว่าหลังจากที่เขาทำมาถึงเจเนอเรชันที่สอง ห้าสิบ ปีเต็มๆในปีหน้านี่นะฮะจากนี้มีโควิดมีทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งกำลังจะถูกควบคุมได้อุตสาหกรรมนี้จะไปยังไงกันต่อนะครับ
ของผมเป็นรุ่นที่สองคือทำงานสานต่อจากคุณพ่อ
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงเทียบกับรุ่นคุณพ่อเนี่ยคือเริ่มมาเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์แบบเต็มรูปแบบส่งออกเป็นจำนวนเยอะ
อ๋อ
mass production อย่างเดียวแต่ตอนหลังเนี่ยเราค่อนข้าง shrink down หรือว่าเราค่อนข้าง concentrate เยอะขึ้น
ครับ
ทำในส่วนของตัว product ที่เราชำนาญแล้วก็ทำให้มันมีความเป็นดีไซน์มีความเป็น innovation อยู่ในตัว Product เยอะแรกเริ่มเลยเนี่ยเราตีตัวเองว่าเราเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์แต่ปัจจุบันเนี่ยเราขอเปลี่ยนเราขอตีตัวเองว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านงานไม้
ห้าสิบปีแล้วเหรอฮะ
ครับ ใช่ครับพอดีของผมเป็นรุ่นที่สองคือทำงานสานต่อจากคุณพ่อ
อ๋อฮะครับ
นะครับก็คือโรงงานเราค่อนข้างมีนวัตกรรมการผลิตสินค้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ่าฮะครับอืม
นะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงเทียบกับรุ่นคุณพ่อเนี่ยคือเริ่มมาเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์แบบเต็มรูปแบบส่งออกเป็นจำนวนเยอะ
อ๋อ
mass production อย่างเดียวแต่ตอนหลังเนี่ยเราค่อนข้างเอ่อ shrink down หรือว่าเราค่อนข้าง concentrate เยอะขึ้น
ครับ
ทำในส่วนของตัว Product ที่เราชำนาญแล้วก็ทำให้มันมีความเป็นดีไซน์มีความเป็น innovation อยู่ในตัว Product เยอะขึ้นครับ
ครับเพราะฉะนั้นว่าการเดินทางมาห้าสิบปีซึ่งปีหน้าจะครบปีที่ห้าสิบถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
มากับหัวใจหลักคือการเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้
แรกเริ่มเลยเนี่ยเราตีตัวเองว่าเราเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์
โรงงานเฟอร์นิเจอร์
ใช่ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราขอเปลี่ยนเราขอตีตัวเองว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านงานไม้
นี่คือเป็นหัวใจธุรกิจใหม่ของเราผู้เชี่ยวชาญด้านงานไม้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
มันหมายถึงอะไรครับ
หมายถึงอะไรคือหนึ่งเราไม่ใช่เป็นโรงงานที่ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้เพียงอย่างเดียวนะครับเครื่องไม้เครื่องมือเราไม่ได้ทันสมัยนะครับแต่สิ่งที่เรามีอยู่ก็คือเรามีพนักงานเรามีคนงานซึ่งมีความสามารถมี
อ่า อ๋อ
skill
อ๋อ
ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานแกะสลักงานฝังมุก
ครับ
นะครับเรามี Craftmanship เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า จุดแข็งของดีสวัสดิ์ปัจจุบันไม่ใช่เพียงแค่ดีไซน์เพียงอย่างเดียว
อ่า
แต่เรามีพนักงานซึ่งมีประสบการณ์มีความสามารถอยู่กับเรามานานยาวนานเลยครับ
อ๋อนี่คือจุดแข่งขันใหม่ของ DEESAWAT ในยุคต่อไปถูกไหมฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงโรงงานเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ไม้หรือการออกแบบเนี่ยดูเหมือนตลาดมันจะมีมานานแล้ว
ใช่ครับถูกต้องใช่ครับ ครับ ใช่ครับแต่คำถามคือคำว่า
อืม
craftsman คำว่า skill
อ่ะ
นะครับ มันแข่งขันกันไม่ได้
ถูก
ถ้าพูดถึงตอนนี้หมายถึงว่าใครที่สามารถลงทุนซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร automation หรืออะไร
อ่า
โอเคก็สามารถทำ mass แข่งขันด้านราคาได้ถามว่ามันเป็นจุดที่เราจะต้องพยายามแข่งขันตรงนั้นไหม
ใช่
เราว่ามันไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็จะเจอคู่แข่งเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเรากลับมามองว่าจุดแข็งของเราคืออะไร พนักงานคนงาน Craftmanship นี่คือสิ่งที่คู่แข่ง
อืม
สู้เราไม่ได้
ห้าสิบปีจริงๆก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะฮะ
สนุกมากเลยครับ
วิกฤตต้มยำกุ้งก็เจอ
สนุกมากเลยครับ
นะครับวิกฤตเงินค่าเงินบาทก็มีและล่าสุดคือโควิด สิบเก้า
ครับโอ้เป็นของเล่นใหม่ของผมเลยโควิดเนี้ย
คือทั้งหมดนี้ อุ้ยจริงเหรอ <laughs> ครับ
นะครับ ผมว่าผมถือว่ามันเป็นบท exercise ในการทำธุรกิจ
อ๋อเหรอฮะ
นะครับ คือตอนจบผมถือว่าธุรกิจอะหรือลูกค้าหรือทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
จริงครับอืม
นะครับ แต่ถ้าสมมุติมันไม่มีตัวกระตุ้น
อ่า
คุณจะหันมามองตัวคุณเองไหมว่าคุณมีอะไรดี คุณจะหันมามองตัวคุณเองไหมว่าตลาดในอนาคตเป็นยังไง
อ่าใช่ อ่า
ทุกคนก็จะเฉื่อยแฉะมองตลาดของตัวเองแล้วก็อยู่กับมันไปอย่างนั้น
ถูกอ่า
แต่จุดนี้ทำให้แต่ละคนเนี่ย
อืม
เอ๊ะ ตลาดออนไลน์เป็นยังไง ตลาดตรงนู้นเป็นยังไง ตลาดตรงนี้เป็นยังไง
เออ
ผมถือว่ามันเป็นตัวกระตุ้น
อ่า
ให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วขึ้น
เร็วขึ้นอ่า
แต่ในความเป็นจริงการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่คนเราอะเหมือนกับว่าถ้าดื้อเราถือว่าเราพอเพียงตรงนี้แล้วเนี่ย
ถูก อืม อ๋อ
มันก็กลายเป็นว่าแก่ๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ล้าหลังไปเรื่อยๆ แต่คำถามคือเนี่ยแหละเป็นจุดที่ทำให้เราต้องมาศึกษา
อ่าฮะ อ่า
ว่าตลาดเปลี่ยนแปลงอย่างไร
ครับ
นะครับ แล้วก็อนาคตตลาดจะเป็นอย่างไร พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นผมก็กลับมามองว่าอะไรคือ keyword ของดีสวัสดิ์เพราะฉะนั้นเราถือว่าคนงาน
อืม คนงาน
นี่คือ manpower นี่คือสิ่งที่เป็น
อ่า
value asset ของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ทำคืออะไร
ครับ
คือหนึ่งทำอะไรก็ได้ที่เจ้าของ ตระหนกหรือกลัวได้
อ่า
แต่ลูกน้องห้ามกลัว เพราะถ้าลูกน้องกลัว
ต้องกลัวอืม
คุณทำงานอยู่ในองค์กรที่จะปิดไม่ปิดจะไหวไม่ไหว
อ่า
คุณจะทำงานได้อย่างไร
ไม่มีความสุขเลยนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าอันนี้คือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ทำคือทำอะไรก็แล้วแต่ห้ามมีการปิดงาน
ห้ามปิดงานอ่า
เราต้องอยู่ไปเรื่อยๆ โอ้โห ช่วงแรกมาถึงถ้างานขาดมือทำไง ทาสีสิครับ งานขาดมือทำยังไง สร้างทำบูธใหม่ ทำบ้านใหม่ สร้างบ้านใหม่
อ๋อ
คือทำอะไรก็ได้ให้มันมี movement ตลอดเวลา
ครับ อ่าฮะอ๋อ
นะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อม
เออ
ตอนจบเรามีการสื่อสารภายในองค์กรเยอะขึ้น
โอ้อันนี้สำคัญนะฮะ
อ่ะ
คือไอ้การคุยกันให้รู้เรื่องเข้าใจถูกไหมฮะ
ใช่ว่าเอ้ย ตอนนี้ของพี่ทำยังไงอยู่นะ
อืม
ของเราเป็นยังไงอยู่นะ
อืม ครับ
อนาคตเราคิดว่าตลาดตรงนี้จะเป็นอย่างนี้นะ
อ๋อ
เรากำลังพยายามพัฒนาตรงนี้อยู่
อ่าฮะ
คำถามช่วงเวลาปกติคุณจะเอาเวลาที่ไหนมาคุย
โอ้ใช่ถูกต้องไม่มีทาง ไม่มีทางไม่มีเวลาเลยด้วยซ้ำอ่า
อ่ะ ใช่ เพราะงั้นผมถึงบอกไงว่าโควิดเป็นของเล่นเป็นช่วงเวลาที่
อืม อืม
สามารถทำให้เรา สร้างเขาเรียกอะไรจะเป็นนวัตกรรม หรือจะเป็นจุดเปลี่ยนหรือการเตรียมความพร้อม
อืม อ่าฮะ
หรือการที่เรามาดูตัวเองแล้วก็หาจุดแข็งให้ตัวเองได้เยอะขึ้น
เหมือนกับให้เวลาพักและคิดเอาไว้
ใช่ครับ
และแล้วแล้วเอาความพักคิดเอาไว้นั้นกลายเป็นตัวที่เป็นอนาคตของธุรกิจ
ถูกต้องครับเพราะตอนนี้ในสิ่งที่ผมทำดีสวัสดิ์เราเก่งคืออะไร
โอ้โห
เรามีความชำนาญด้านงานดีไซน์ Innovation
อ่างานดีไซน์
เราได้รางวัลจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลี
ครับ อืม
ญี่ปุ่นเกาหลีเลยก็แล้วแต่
อ่าฮะ
แต่ก่อนเราคุยกันคือเฟอร์นิเจอร์คือเทรนด์อะไร
อ๋อ
แต่ปัจจุบันตอนนี้เราคุยว่า post covid อะไรคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
โอ้นี่คุยกันไปถึงขั้นนี้ละอื
ต้องคุยตรงนี้แล้ว
มครับอ่าฮะ
นะฮะว่า
อ่า
new normal อ่ะคืออะไร
ครับ
เราไม่ได้ new normal ว่าการใส่หน้ากากการใส่อะไรคือ new normal แค่นี้ไม่พอ
ไม่พออ่า
เราพูดถึง emotional ว่าลูกค้าอยากได้อะไรล่ะ
อ๋ออ่า
หลังจากนี้เรามองไปข้างหน้าก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
ในส่วนหนึ่งการทำตลาดการทำ marketing เราหาตลาดปัจจุบัน
อืม
เพื่อ support ในส่วนของอุตสาหกรรมจริง
ครับอืม
แต่การที่อยู่ยั่งยืนคุณต้องมองอีก step หนึ่ง
อ่า
มองว่าอนาคตตลาดจะเป็นยังไง เราจะอยู่ในจุดไหน
อ๋อ อ่าฮะอ่าอย่างนี้ถ้าผมถามว่างานไม้ในอนาคตหลังโควิดลูกค้าต้องการอะไรอ่ะ
นะครับ อ่ะงานไม้ของดีสวัสดิ์ผมบอกได้ปี สองพันยี่สิบสอง ปีหน้าเป็นต้นไปเฟอร์นิเจอร์ไม้ดีสวัสดิ์ทุกชิ้น
อ่า
จะมี antibacteria ในตัว
โอ้โหจริงฮะ
อ่ะ
สมมุติตัวนี้เป็นของดีสวัสดิ์เนี่ยนะแล้วเป็นงานไม้เนี่ย
นวัตกรรม ผมจะ coat ทุกอย่าง antibacteria คือฆ่าเชื้อโรคในตัว เพราะว่าอะไรเนี่ยโควิดมันทำให้เกิดที่ผมไม่ชอบใจอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ
โอ้โห อะไรฮะ
ทุกคนเอาแอลกอฮอล์มาฉีดเฟอร์นิเจอร์ผมด่างหมดเลย เพราะงั้นเนี่ยดีสวัสดิ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับดีสวัสดิ์ปี สองพันยี่สิบสอง
อ่า
ดีไซน์เหมือนกันแต่ต่างกันที่
อ่า
content
โอ้โหครับฮะนี่คือ Product ใหม่ที่จะเกิดขึ้น
ถูกต้อง
แล้วต่อไปนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อเอ่อแอลกอฮอล์มาฉีดลายไม้ก็ไม่เสีย
ไม่ ใช่
และสินค้าอยู่ได้นานอีกต่างหาก
ถูกต้อง
นี่คือเป็นหนึ่งในวิธีเปลี่ยน
ใช่ แล้วปัจจุบันเนี่ยทุกคนมอง eco ทุกคนมอง circular มองอะไรกันเยอะขึ้น
ใช่ถูก
โจทย์คราวหน้าของดีสวัสดิ์คือการออกแบบเฟอร์นิเจอร์อะไร
อืม
ซึ่งเป็น concept ของ Lifetime Design อยู่ได้ทุกยุคทุกสมัย อยู่ในลักษณะของการ preserve
อืม
material
อ่า
เพื่อ next generation
ท่านผู้ชมครับ ห้าสิบ ปีของดีสวัสดิ์มันเร็วจริงๆนะฮะแล้วมาถึงเจนที่สองที่คุยกันวันนี้
ครับ
คือมองอะไรไปหลังจากที่โควิดนั้นคุมได้ หรืออาจจะดีที่สุดคือไม่มีอีกต่อไป นวัตกรรมทางการออกแบบและจุดแข็งของดีสวัสดิ์
ครับ
คือสิ่งที่เกิดจากการพักเพื่อคิดในช่วงที่ทุกคนมองว่าวิกฤต แต่มันคือทางรอดและอนาคตต่อไปของดีสวัสดิ์นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณจิรชัยตั้งกิจงามวงศ์นะครับ ท่านเป็นกรรมการบริษัทอุตสาหกรรมดีสวัสดิ์จำกัดในรายการ BTimes นะครับ ขอบคุณครับคุณจิรชัยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ ทั้งหมดนี้คือ BTimes ครับแล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะฮะวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ